สวัสดีวันเสาร์เหงาได้ไง วันเสาร์คิดถึงเราก็ทักมานะ วันนี้เรามีนัดส่ง ชุดเดรสให้ลูกค้าหนึ่งชุดนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากเลย ลูกค้าทักมาว่ายังอยู่ไหม เราตอบว่าอยู่ค่ะลูกค้า ลูกค้าก็โอนเงินเลย <laughs> ลูกค้าไม่ขอดูชุดเลยนะ เราก็เลยถ่ายวิดีโอส่งให้ลูกค้าไปแล้วว่าสินค้า ไม่มีตำหนินะคะ แล้วก็จะนัดลูกค้าส่งเลขแท็กก่อนเที่ยงของวันนี้ เราก็จะส่งให้เลย ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่าน วันนี้ ถ่ายเอกสารปริ้นงานส่งพัสดุเข้ามาส่งได้เลยนะคะแม่ค้าเปิดร้าน ถ้าไม่เห็นใครอยู่หน้าบ้านก็เรียกได้เลยนะคะ <laughs> เรียกได้ตลอด เมื่อเช้าไปรดน้ำต้นไม้ให้เจ๊เทียมมาเจ๊เทียมไม่สบาย เปื่อยอีกแล้ว นอนซมเลย ช่วงนี้ไม่ได้ออกงานละ มีงานเข้ามานะแต่เจ๊เทียมไม่ได้ไปละ เปื่อย <laughs> เสร็จแล้ว ติดแท็กให้ลูกค้า ส่งเลขแท็กให้ลูกค้าเรียบร้อย ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ เข้ามาช็อปได้เลย วันนี้แม่ค้าไปละ บ๊ายบาย